สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง พันธะลวง ท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม พันธะลวง สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับนิยายชุดเสน่ห์นางรำมีทั้งหมดสามเรื่อง คือ เพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง อีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆ ของรสิตาเพียงพิณ ได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณ และ Twitter รสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่อง พันธะลวง ตอนที่หก เราคบกันจริงๆ ตา ถูกชะตาคุณจังเลยค่ะ อยากลองคบคุณได้ไหมคะ สาวร่างอิ่ม ขยับขึ้นไปพูดใกล้ๆ ร่างสูงใหญ่ โดยการเกาะไหล่เขาทั้งสองข้าง แล้วเขย่งตัวขึ้น นี่คือภาพที่มารินีแอบตามเพื่อนที่ดึงปัฐวิกรณ์ออกมา แล้วเห็นเข้า เธอบอกกับอาทิตย์ว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ส่วนชายหนุ่มมีสายโทรศัพท์เข้าพอดี เขาจึงออกไปคุยด้านหน้า เพราะข้างในค่อนข้างเสียงดัง แต่ถึงจะดังยังไง พรชิตาก็ไม่เห็นต้องขยับไปพูดใกล้ๆชายหนุ่มขนาดนั้น เพราะเธอยืนอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลย หญิงสาวค่อนขอดเพื่อนตัวเองในใจ เราเพิ่งเจอกันนะครับ ปัฐวิกรแย้ง แต่ก็ไม่ได้ผลักพรชิตาออก คิดว่าเขาคงไม่อยากเสียมารยาท เพราะแขนกำยำ แนบข้างลำตัว ไม่โอบ หรือกอดอีกฝ่ายแต่อย่างใด นั่นสิคะ ตาถึงได้บอกว่า ตาถูกชะตากับคุณไงล่ะคะ พรชิตาถอยออกมา เงยหน้ามองชายหนุ่มไม่ห่างนัก ตาคู่สวย พราวหยาดเยิ้ม เออ ผม อย่าบอกนะคะว่า คุณไม่ถูกใจตา ของแบบนี้ต้องลองก่อนสิคะ ถึงจะรู้ สาวสวย ยิ้มอย่างขี้เล่น ขณะพูด คนแอบฟังอยู่อย่างมารินี ได้ยินคำนี้ของเพื่อน ยังถึงกับอึ้ง เธอไม่ค่อยแปลกใจหรอก เพราะรู้จักนิสัยกันดีอยู่ แต่พรชิตาเพิ่งเจอกับปัฐวิกรวันนี้เอง อ่อยซะขนาดนี้ หมายความว่าอยากให้เขากลับไปด้วยคืนนี้แน่ๆ คิดมาถึงตรงนี้ มารินีก็กัดริมฝีปากตัวเองเบาๆ เธอรู้จักก่อน ยังไม่เคย แม้แต่จะพูดว่าสนใจเขาเลย เพื่อนเธอมาทีหลังก็ชวนเขานอนเสียแล้ว รู้สึกตัวเองช้าเป็นเต่าคลานยังไงไม่รู้ ว่าไงคะ คืนนี้เรา ผมมีคนของผมอยู่แล้ว พรชิตายังพูดไม่ทันจบ ปัฐวิกรณ์ก็สวนขึ้นมาทันที คะ คำพูดของเขาดูกำกวม จนเธอต้องย้ำ ขอโทษนะครับ ชายหนุ่มไม่อธิบาย แต่เขาถอยออกห่างจากพรชิตา แล้วเดินมาทางเธอ มาลินีจึงรีบหลบเข้าไปในห้องน้ำหญิง รอให้ทั้งสองคนเดินผ่านไปก่อน แล้วจึงตามมาอีกที สถานการณ์ที่ได้เห็นเพื่อนอ่อยปัฐวิกรณ์ทำให้มาลินีวางเฉย ใจเย็น เรื่องที่ชายหนุ่มบอกว่าคบกับน้องสาวของตน คิดว่าเธอควรจะขอบคุณเขาสักหน่อย เรื่องที่ช่วยมาทวี เพราะยังไม่ได้พูดเลย หากไม่เอ่ยอะไรก็ไม่ได้ทำคะแนน คุณปัดคะ คุณยังอยู่เชียงใหม่ต่อ หรือกลับพรุ่งนี้เลยคะ มารินีถามขึ้น ขณะที่ชายหนุ่มกำลังขับรถไปส่งตนกับน้องสาวที่บ้าน อยู่ดูงานแทนนายกลางสักสามสี่วันนะครับ อ๋อ งั้นดีเลยค่ะ หนึ่งอยากเลี้ยงข้าวขอบคุณที่คุณช่วยยายสอง ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็ต้องช่วยอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณค่ะ มารินียืนยัน ขณะที่คนได้รับความช่วยเหลือนั่งเงียบ ไม่เสนอตัว หรือพูดขอบคุณชายหนุ่ม แม้แต่คำเดียว เอาอย่างนี้ไหมล่ะคะ ยังไงคุณแม่ก็ชวนคุณปัดเอาไว้แล้ว คุณปัดไปทานข้าวเย็นที่บ้านสักมื้อนะคะ เธอนึกขึ้นมาได้พอดี นับว่าเป็นความคิดที่ดีไม่น้อย เพราะจะได้ช่วยให้ชายหนุ่มได้ทำความรู้จักกับครอบครัวของเธอมากขึ้น และเธอเองก็จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเขาด้วย ใช่ไหม ยายสอง หญิงสาวหันไปหาตัวช่วย เพราะอย่างน้อยมาทวีก็ควรขอบคุณเขาเช่นกัน เออ เธอต้องขอบคุณคุณปัด ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ก็ต้องอยากตอบแทนที่เขาช่วยเธอเอาไว้ มาลินีเอาพ่อกับแม่มาอ้าง ทำให้มาทวีชักหน้าเสีย เรื่องนี้สองว่าอย่าให้คุณพ่อคุณแม่รู้ดีกว่านะคะ มาทวีไม่อยากให้ท่านไม่สบายใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆของเธอ เธอจะปล่อยให้เรื่องเงียบไปเฉยๆหรือไง ศักดิ์ชายน่าจะโดนตักเตือนบ้าง ถ้าคุณพ่อรู้ต้องคุยกับท่านผู้ว่าแน่ๆ สองไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่สบายใจเปล่าๆ คนเป็นพี่กำลังจะโต้กลับ แต่ชายหนุ่มพูดขึ้นมาเสียก่อน เพราะรู้สึกได้ว่าทั้งสองพี่น้องคงไม่มีใครยอมกัน เอาเป็นว่าผมจะไปทานข้าวที่บ้านตามที่แม่เลี้ยงกับคุณหนึ่งเชิญก็แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องสอง ผมว่าอย่าให้พวกท่านรู้เลยครับ เพราะอาจจะเป็นห่วงยิ่งขึ้นมากกว่า เมื่อเขาตัดสินใจ โดยทำตามความต้องการของคนทั้งคู่ มารินีจึงยิ้มหวาน ขอแค่ปัฐวิกรไปที่บ้านตามคำเชิญของเธอก็ไม่มีปัญหาอะไร มาทวีถอนหายใจโล่งอกที่เรื่องจะไม่ถึงหูพ่อกับแม่ของตน แม้จะสะดุดใจกับคำเรียกเธอของชายหนุ่ม แต่ก็ปล่อยผ่าน รถเลื่อนมาจอดหน้าเรือนไม้ สไตล์เหนือ หลังใหญ่ที่มีพื้นที่ภายในค่อนข้างกว้าง เพราะเขาขับรถเข้ามาค่อนข้างไกล หลังผ่านประตูมากว่าจะถึงตัวบ้าน ทั้งสองสาวกล่าวขอบคุณเขาก่อนจะลงจากรถ ซึ่งชายหนุ่มก็ตามลงมาด้วย เพราะไม่อยากขับออกไปโดยไม่ลงจากรถ ด้วยค่อนข้างเสียมารยาท คุณปัดจำทางกลับได้ใช่ไหมคะ มารินีถามขึ้น หลังจากสองสาวเดินมายังฝั่งที่เขายืนอยู่ เพราะเป็นส่วนหน้าบ้าน ครับ ขับรถดีๆนะคะ คนเป็นพี่สาวบอกเขาพร้อมยิ้มหวานให้ ทว่าน้องสาวกลับมองเฉยๆ ปัฐวิกรจ้องเจ้าของร่างอรชรด้วยความขัดใจที่อีกฝ่ายดูไม่สนใจเขาเท่าไหร่ ทั้งๆที่เขาเป็นคนช่วยเธอเอาไว้ คำขอบคุณ มาทวีก็ยังไม่เอ่ยสักคำ สอง จะไม่พูดอะไรเลยหรือ ชายหนุ่มถามขึ้น ทำเอามาทวีมีสีหน้างุนงง ขณะที่มาลินีมองเขาอย่างแปลกใจ อะไรล่ะคะ มาทวีถามกลับ เพราะไม่เข้าใจคำถามของเขา มานี่สิ คนถูกเรียกยังยืนนิ่งไม่ขยับ พร้อมกับเริ่มมองชายหนุ่มด้วยสายตาระมัดระวัง มารินีเห็นน้องสาวทำท่าทางเหมือนไม่ไว้ใจปัฐวิกร ก็หงุดหงิดจึงพูดออกมา นี่ยายสอง ดูมองคุณปัดเข้าสิ เด็กคนนี้ เธอต้องขอบคุณเขานะ ไม่ใช่มามองเขาแบบนี้ หลังจากที่ดุน้องสาวด้วยท่าทางของคนที่โตและมีวุฒิภาวะมากกว่าแล้ว มารินีก็หันไปยิ้มให้กับปัฐวิกรและออกตัวแทน อยากให้ชายหนุ่มเห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ของตัวเอง ยังไงหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณปัดแทนยายสองด้วยนะคะ ที่ช่วยยายสองถึงกับบอกว่าเป็นคู่มั่นนะคะ ท้ายประโยคพูดออกมาขำๆ เห็นว่าเป็นเรื่องตลก เพราะแค่อ้างว่าเป็นแฟนก็น่าจะพอแล้ว ปัฐวิกรหันมาทางคนพูด ใบหน้าขาวคมเรียบสนิท แววตาคมล้ำลึก ฉายแววบางอย่าง ที่คนมองรู้สึกหวั่นใจแปลกๆ หากก็ยังยิ้มสู้ อายุอย่างผม พูดว่าคู่มั่นน่าเชื่อถือกว่าครับ ชายหนุ่มยังคงอ้างเหมือนเดิม นั่นทำให้มาทวีแอบเบะปากใส่ ถึงจะแค่เป็นแฟนก็เถอะ คนที่เบะปากหยุดชะงัก ฉุกคิดตามที่ชายหนุ่มพูด แล้วหันไปมองเขา พร้อมกับคิดว่าเธอฟังหรือตีความหมายผิดไปหรือเปล่า ขณะที่มาลินีค่อยๆหุบปากลง คิ้วเรียวสวย ขมวดฉับ แล้วเอ่ยถามออกไปตามตรง เพราะเธอเป็นคนไม่ชอบปล่อยให้อะไรค้างคาใจ คุณปัด คุณพูดว่ายังไงนะคะ พูดว่าผมกับสองเป็นแฟนกันครับ ชายหนุ่มย้ำชัดถ้อยชัดคำ พูดอะไรของคุณ มาทวีโพร่งออกมา ทว่าพอตาคมตวัดมาทางเธอและจ้องนิ่ง หญิงสาวกลับพูดไม่ออก แม้ใบหน้าขาวคมเรียบเฉย แต่แววตาเขาสั่งให้เธอเงียบ นี่หมายความว่า มาลินีพึมพำเสียงเบา แววตาและสีหน้ามองเขายังว่างเปล่า ใช่ครับ ผมกับสองเราคบกัน ปัฐวิกรยืนยันซ้ำอีกครั้ง เขาไม่อยากให้ความหวังกับมาลินี เพราะดูออกว่าหญิงสาวสนใจเขาเหมือนกับเพื่อนของเธอ หนึ่งไม่เห็นรู้เรื่องเลย เธอถามออกไปอย่างอ่อนล้าราวกับคนพ่ายแพ้ หากน้องสาวของตนเป็นคนพูด เธอยังเชื่อน้อยกว่าผู้ชายตรงหน้า เพราะไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องโกหกเธอ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ทำไมเธอไม่เคยระแคะระคายมาก่อน ช่วงที่ชายหนุ่มมาในตอนที่มีปัญหาของกิตติกรครั้งก่อน น้องสาวของเธอกับปัฐวิกรก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลย แล้วทั้งสองคนไปคบหากันตอนไหน ตั้งแต่สองไปงานแต่งของนายกลาง เราก็คุยกันมาเรื่อยๆครับ ถึงจะไม่ค่อยได้เจอกันก็เถอะ สองเขาก็ยังไม่กล้าจริงจัง ก็เลยยังไม่ได้บอกใคร แต่ผมจริงจัง เพราะอายุมากแล้ว คำพูดของปัฐวิกรดูน่าเชื่อถือ จนแม้แต่มาทวีเองก็คงหลงเชื่อไปด้วย หากคนที่เขาเอามาอ้างไม่ใช่เธอเอง หรือคะ มาลินีเหมือนจะถาม แต่กลับพยักหน้ารับเบาๆ ราวกับว่ายอมรับ ส่วนปัฐวิกรเหลือบไปยังหญิงสาวอีกคนที่ยืนนิ่งเงียบ แต่แววตาคู่กลมโตกลับมองเขาอย่างไม่พอใจ ริมฝีปากได้รูปสวยยกยิ้มเล็กน้อย พร้อมกับก้าวเข้าไปหาเจ้าของร่างอรชรบอบบาง อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนี้สิ สักวันที่บ้านสองก็ต้องรู้ เสียงทุ้มดูอ่อนนิดๆสำหรับมาลินีจนชวนน่าอิจฉา แต่ในความคิดของมาทวีแล้ว เธอรู้ว่าเขากำลังบังคับให้เธอสงบปากสงบคำเข้าไว้ หญิงสาวไม่เข้าใจเลยว่าทำไมปัฐวิกรยังเล่นละครต่อ ทั้งๆที่พี่สาวของเธอก็แสดงออกว่าสนใจเขา ทำแบบนี้มันหาเรื่องให้เธอชัดๆเลย ขณะที่เธอแหงนหน้าขึ้นมองคนที่มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาขุ่น ทว่าอีกฝ่ายกลับมองมาด้วยแววอ่อนละมุน มือหนาวางลงบนไหล่ทั้งสองข้างของเธอ และกระชับเธอมั่นอย่างกดดัน อย่าเคืองผมนะ คนดี หลับฝันดีครับ พูดจบใบหน้าขาวคมก็เคลื่อนลงมาหาเธอ มาทวียืนนิ่งงานตาโต รับรู้ได้ถึงปากอุ่นที่แนบสนิทบนหน้าผากของเธอ ทำเอาหน้าร้อนวูบ เข้าใจในทันทีว่าทำไมเขาถึงจับไหล่เธอล็อกเอาไว้ เมื่อทำในสิ่งที่ยืนยันความสัมพันธ์ได้อย่างดีแล้ว ปัฐวิกรณ์ก็พอใจ ร่างสูงใหญ่ขยับออกมาสบตากับดวงตาคู่สวยที่ดูตระหนกชั่วอึดใจ ก่อนจะหันไปหามาลินีที่กำลังยืนอ้าปากค้างนิดๆ ตาขยายกว้างขึ้น ถ้าเคลียร์งานเรียบร้อยแล้ว ก่อนกลับผมจะมาที่นี่ตามคำเชิญนะครับ ยังไงผมจะโทรบอกสองอีกที ชายหนุ่มบอกกับคนเป็นพี่สาว แล้วหันไปยิ้มบางให้กับมาทวี ก่อนจะขับรถกลับออกไป รถคันหรูเคลื่อนออกไปแล้ว สองสาวไม่ได้มองตามรถปัฐวิกรณ์ทว่าต่างก็จมอยู่กับความคิดของตัวเอง แล้วก็เป็นมาทวีที่ถอนหายใจหงุดหงิดออกมา ก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าบ้านอย่างกระแทกกระทัน จนคนเป็นพี่มองตามด้วยสายตาไม่พอใจ สุดท้ายก็อดใจไม่อยู่ ก้าวเร็วๆ ไปดึงแขนน้องสาวเอาไว้ ทำไม ทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าคบอยู่กับคุณปัด มาลินีเสียงแข็ง ตาวาววับด้วยความโกรธ มาทวีเหลือบมองพี่สาวอย่างเซ็งๆ แล้วก็ส่ายหน้า ดึงมือออก ตั้งใจจะเดินหนี อย่างไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยในตอนนี้ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมง่ายๆ ยังเดินตามมาขวางหน้าเธอเอาไว้ เดี๋ยว เดี๋ยว ตอบฉันมาก่อน ก็อย่างที่เขาบอกนั่นล่ะค่ะ หญิงสาว อึกอัก ก่อนที่จะพูดอย่างไม่ใส่ใจนะ เธอก็ดูออกว่าฉันถูกใจเขา ถ้าคบเขาแล้วก็ต้องพูดบอกกับฉันสิ นี่เป็นบ้าอะไร ปล่อยให้ฉันตามจิกเขาเป็นไก่อยู่คนเดียว ทั้งๆที่ไม่มีความหวัง พี่ไม่ได้ออกตัวแรงขนาดนั้นสักหน่อย พูดเวอร์ไปได้ มาทวีตีสีหน้าเบื่อหน่าย ยังไงอีกฝ่ายก็มักจะหาเรื่องกัดเธอได้ตลอด นี่ไม่ใช่ครั้งแรก เธอจึงไม่ค่อยใส่ใจนัก นั่นสินะ ฉันช้าเป็นเต่าคลานด้วยซ้ำ มัววางแผน พาเขาไปทักทายคุณพ่อคุณแม่ ยายตามาเห็นแป๊บเดียว ก็ให้ฉันชวนเขาไปต่อด้วย กะจะสอยไปคืนนี้แล้ว หญิงสาวระบายสิ่งที่อัดอั้นอยู่ในใจของตน แต่ยายตาก็ยังช้ากว่าเธอ มาลินีมองหน้าน้องสาวด้วยสายตาไม่พอใจ ซิลป่าหน้าทุกคนไปตั้งนานแล้ว ยังอมพนำไม่บอกใคร แอบยิ้มเยาะชาวบ้านอยู่ในใจละสิ สองเปล่านะคะ เธอพูดได้เพียงแค่นี้ ทั้งที่ตนเองก็หงุดหงิดไม่แพ้พี่สาว ทว่าไม่อาจทำอะไรได้ อย่ามาโกหก ฉันรู้จักเธอดี ได้แกล้งฉันแล้วมันสนุกใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คนเป็นน้องบอกเสียงเอื่อย หมดอะไรกับคนที่กำลังสติแตก เพราะเข้าใจว่าโดนตัดหน้าแย่งผู้ชายไปก่อน ไม่ใช่ยังไง ฉันพูดผิดตรงไหน เธอไม่เคยเห็นฉันเป็นพี่เลยหรือไง เรื่องผู้ชายยังไม่เว้น แค่สะกิดบอกฉันนิดเดียว ฉันก็ไม่เอาเขาแล้ว ไม่อยากได้ชื่อว่าแย่งผู้ชายคนเดียวกับน้องหรอก ขายขี้หน้าชาวบ้านเขา พี่หนึ่งเล่นใหญ่ไปแล้วนะคะ เมื่อเห็นว่ามาลินีดูจะไม่หยุดง่ายๆ แถมพูดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม มาทวีก็เริ่มเบรกพี่สาวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผู้ชายดีๆ perfect เป๊ะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเยอะแยะไป ฉันก็มีปัญญาหาได้อย่าง ไม่ต้องมาลงทุน อ่อยแฟนน้องสาวหรอก ค่ะ รู้แล้วค่ะ พี่หนึ่งเก่ง สวยมาก เธอยอมจำนน เพราะไม่อยากมีปัญหาให้อีกฝ่ายเสียงดังไปมากกว่านี้ ร่างบางเดินเลี่ยงพี่สาวเพื่อที่จะเข้าบ้าน แต่แล้วก็ต้องชะงัก เพราะเสียงเครือสันของมาลินีที่ดังขึ้น ถึงเราจะไม่ลงรอยกันนะ แต่ฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะใจดำกับฉันขนาดนี้นะสอง มาทวีรู้สึกไหลหนักอึ้ง ราวกับแบกความเสียใจของมาลินีเอาไว้ จบตอนที่หก เราคบกันจริงๆ ในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ